อุปกรณ์จัดแต่งทรงผมเลอซาชา พูดไม่ออกตื่นเต้นมากคุณผู้ชม เอาละฮะ นี่คือช่วงสุดท้ายแล้วนะฮะ สุดท้ายจริง ๆ แล้วนะครับ กลับเข้าสู่รายการ The Angel นะฮะนางฟ้าติดปีกซีซั่นสองครับ บรรยากาศในรอบ final และช่วงสุดท้าย เรารวบรวมคะแนนทั้งหมดนะครับ และในช่วงนี้เราจะได้ทราบกันแล้วว่าใครจะได้เป็น The Angel คนที่ สอง ของประเทศไทยนะฮะ เอ จี ศูนย์หนึ่ง นะฮะ น้องจิ๊บครับ เอ จี ศูนย์สอง น้ำฝน ศูนย์สาม น้องเมย์นะฮะ ศูนย์สี่ น้องเชอครับ สี่แปดสามแปดสามห้าห้า นะฮะ ให้ส่งคะแนนโหวตได้อีกนะฮะ อีก เอายัง หมดเวลายัง หมดยัง พอยัง โหวตมาโหวตมา เอาละครับ ตอนนี้หมดเวลาแล้วนะครับ ผมขอทำการปิดโหวตเสร็จสิ้นแล้วครับ ประเทศไทยเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้คะแนนได้รวบรวมทั้งหมดแล้วนะครับ เราอยากจะทราบความรู้สึกนะฮะจากคุณป๊อปครับ จากทางนกแอร์เชิญครับ
ครับก็ในฐานะตัวแทนสายการบินนกแอร์นะครับอ่าซึ่งเป็นเป็นอันดับหนึ่งของของประเทศนะฮะก็บอกจะบอกว่าภูมิใจในรายการนี้มาก แล้วก็ภูมิใจในตัวน้องๆทุกคนเลยนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยเห็นการพัฒนาของทุกคน ตั้งแต่ Belt Audition ถึง semi ถึงรอบรอบวันนี้ ตั้งแต่โชว์ตั้งแต่เปิดรายการนะครับอ่าไม่ว่าใครจะชนะเชื่อว่าผู้โดยสารของสายการบินนกแอร์ก็จะได้บริการด้วยรอยยิ้มอย่างแน่นอนครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะครับ
ขอบคุณคุณป๊อปด้วยนะครับ ผู้อำนวยการใหญ่ฝ่ายการตลาดนะสายการบินนกแอร์นะฮะผมจะย้ำอีกทีนึงนะครับสำหรับรางวัลของเรานะฮะว่าในแต่ละอันดับเนี่ยนะครับจะได้เงินรางวัลต่างกันไปเนี่ยนะฮะอันดับที่สี่ครับอันดับที่สี่ครับจะได้รับเงินรางวัล หนึ่งแสน บาทครับอันดับที่สามนะครับจะได้รับเงินรางวัล หนึ่งแสน บาทอันดับที่สองครับจะได้รับเงินรางวัล สองแสน บาท และอันดับที่หนึ่งนะครับ The Angel คนเดียวของประเทศไทยครับจะได้รับเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทครับเอาละครับผมจะเริ่มประกาศนะครับจากอันดับที่สี่ก่อนนะครับเริ่มประกาศจากอันดับที่สี่ก่อนใครจะได้อันดับที่สี่นะฮะขอให้ทุกคนโชคดีครับคนที่ได้คะแนนโหวตนะครับสูงสุดจากทั่วประเทศนะฮะเป็นอันดับที่สี่ได้แก่ เอ จี เอ จี เอ จี อันดับสี่นะครับอันดับสี่คือ เอ จี เอ จี ศูนย์สองน้องน้ำฝนครับ ได้อันดับที่สี่นะครับ ได้รับเงินรางวัลนะฮะหนึ่งแสนบาทนะครับจากทางรายการ ต่อเลยนะฮะ เราจะขอประกาศนะฮะอันดับที่สามครับ และผู้ที่ได้คะแนนโหวตนะครับสูงสุดเป็นอันดับสามครับ ได้แก่ เอ จี โอ้โหบรรยากาศตื่นเต้นมาก เอ จี เอาละฮะจะเป็นใครนะฮะตอนนี้ลุ้นกันเลยนะครับเหลือสามหมายเลขนะครับศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่นะฮะ น้องจิ๊บน้องเมย์น้องเชอจะเป็นใครที่ได้อันดับที่สามนะฮะ เอ จี ศูนย์ หนึ่งครับน้องจิ๊บครับ เอ้ย นั่นหมายความว่า ตอนนี้เหลือสองหมายเลขนะฮะเหลือสองหมายเลขครับ เอ จี ศูนย์ สาม น้องเมย์นะครับแล้วก็ เอ จี ศูนย์ สี่นะฮะน้องเชอนะฮะเอาเลยฮะใกล้กันเลยใกล้กันเลยใกล้กันเลยจับมือเลยจับมือเลยมาเลยก็จับเลยจับเลย ผู้ที่ได้อันดับหนึ่งนะครับได้อันดับหนึ่งนะฮะ The Angel นะครับได้แก่ เอ จี เอาละครับ ลุ้นเลยลุ้นเลยลุ้นเลย The Angel นะครับ ได้เงินรางวัลหนึ่งล้านบาทหนึ่งล้านบาท ได้แก่ เอ จี เอ จี เอ จี ศูนย์ สี่ น้องเชอครับโอ้ย เลย ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะขอเสียงปรบมือดังๆเลยนะครับ ความรู้สึกครับบอกเลยอย่าบอกอะไรถึงประชาชนเชิญบอกเลย บอกเลยได้รู้เลยครับได้รู้เลย
เชอ ก่อนอื่นเลยเชอขอขอบคุณจริงๆนะคะ ขอบคุณคุณแม่ ขอบคุณคุณพ่อ แล้วก็ครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่ของเชอที่ให้โอกาสเชอแล้วก็สนับสนุนเชอให้ทำตามฝันมาตลอด เชอทำทุกๆอย่างอย่างเต็มความสามารถเลย ทำรายการนี้เป็นรายการที่ทำให้เชอได้แสดงตัวเองมาทั้งหมดอย่างเต็มความสามารถจริง ๆ แล้วก็เชอขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องที่รักเชอชอบเชอแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่กาฬสินธุ์ทุกคนที่ช่วยโหวตให้กำลังใจเชอนะคะ เชอจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดทุกวินาทีเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากครับรับเงินรางวัลนะฮะหนึ่งล้านบาท แล้วก็ขอเชิญนะคุณป๊อปปิ่นยศนะฮะพี่บุตรสงครามนะครับอีกครั้งนะครับเชิญคุณป๊อปเลยครับผู้อำนวยการใหญ่ฝ่ายการตลาดนะสายการบินนกแอร์นะฮะมอบเข็มนะครับให้กับน้องเชอนี่คือ The Angel ของเรานะฮะคือ The Angel นะฮะเชิญเลยครับแล้วก็วันนี้มีน้องก้อยมาด้วยอ่ะปรบมือน้องก้อยหน่อย เอาละฮะขอบคุณนะ คนดูทุกคนนะ ขอบคุณกับการทุกท่านนะครับ พี่แท่ง คุณต้นหอม ครูง้อนะฮะ เจอกันใหม่ซีซั่นสามไปแล้วครับ เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยม